เราคือวิสาหกิจชุมชนที่เป็นผู้หญิงล้วน ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อสร้างอาชีพ และเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่าง 100% เต็มค่ะ ค่ะพี่โตมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้านะคะมาก่อนประมาณ 20-30 ปีแล้ว อยากให้กลุ่มแม่บ้านสตรีของเราที่ไม่มีรายได้เลย ที่ดูแลในครอบครัวนะคะ ดูแลลูกดูแลคนป่วย พ่อแม่ที่ป่วยอยู่ในบ้าน แล้วเราก็เลยอยากให้เขา มีรายได้เสริมนะเราเห็นสภาพชีวิตของเขาอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็อยากให้เขามีรายได้เสริม เราก็เลยจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมา โดยที่เราก็ไม่ต้องการให้อาชีพที่เรามีอยู่สูญหายไป แล้วก็เป็นการช่วยเหลือคนอื่นด้วย ออเดอร์ครั้งแรกที่เรารับมานะคะ มันจะเป็นออเดอร์จากการตัดเย็บเสื้อผ้า โดยที่ว่าเสื้อผ้าน่ะมันเยอะเป็นพันๆชุดนะคะ และทีนี้กลุ่มแม่บ้านของเราไม่สามารถเข้ามาเย็บที่กลุ่มได้ไอ้นี้เราก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นทำกระเป๋าผ้า เพราะว่าเขาสามารถ ใช้เวลาสั้นๆในการทำงานได้ด้วยประมาณ 2 ปี เราก็ได้รับการติดต่อจาก SCGC เข้ามาสนับสนุนของกลุ่ม โดยการที่ว่าพาไปอบรมที่ไร่ภูทอง เราก็จะได้ทักษะในการตัดต่อกระเป๋าให้สวยงามเพิ่มขึ้น
แล้วพี่โตเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แม้กระทั่งแบบเราไม่คิดว่าเขาจะทำได้อย่างเรื่องโซเชียลเรื่องถ่ายรูปเรื่องออนไลน์เงี้ยพี่โตก็เป็นนักเรียนแถวหน้าก็ตั้งใจเรียนตลอดก็ส่งพลังบวกให้เราตลอด เราก็คิดว่าเนี่ยแหละ เราเจอช้างเผือกละในชุมชนมาบชลูดนั่นแหละ
กระเป๋าผ้าต่อนะเป็นผ้าที่ เราเอาเศษผ้าชิ้นเล็กๆเอามาต่อกันนะคะ วิธีการต่อเราก็ต้องต่อให้ในโทนสีที่มัน balance กัน งานของพวกกลุ่มเราจะไม่หยุดนิ่ง แต่ของเราจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาจนกระทั่งรูปแบบเก่าเราลืม
ตั้งแต่แรกต้องบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้หญิงล้วน ทุกคนมีข้อจำกัดหมด เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบ้าง ต้องอยู่บ้านดูลูก ต้องดูพ่อดูแม่ที่มีติดเตียงอะไรเงี้ย บางคนเนี่ยมีโอกาสทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อวันอ่ะเขาสู้ด้วยตัวเขาเองอ่ะด้วยฝีมือของเขาเอง ด้วยจักรที่เขามีที่บ้าน แล้วเวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงต่อวันก็เอามาทำมาเย็บผ้าแล้วหาเงินด้วยตัวเขาเองอ่ะเราเห็นเขาสู้จนแบบเราต้องสู้กับเขาไปด้วยนะครับ แล้วเขาไม่หยุดเรียนรู้แล้วเขาทำให้เรายิ้มได้โดยตลอด
รูปทรงกระเป๋าของเราจะแข็งแรง แล้วก็สามารถกันน้ำไม่ให้ของข้างในเราเปียก แล้วก็ยังช่วยลดโลกร้อนนะคะ ไม่เกิดขยะเพิ่มขึ้น เป็นการหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ที่มีประโยชน์เพิ่มขึ้น และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีออเดอร์จากกลุ่มวิสาหกิจจากเพื่อนข้างเคียงนะคะ อย่างเช่นว่าทำพวงกุญแจจาก ผ้าใยสับปะรด หรือว่าทำกระเป๋าผ้าจาก ผ้ามัดย้อมของเราที่จะเอามาเข้ามาทำเป็นเฉพาะกิจ ซึ่งทำให้เราหลายวิสาหกิจได้ทำงานร่วมกัน
ชุมชนของเราเนี่ยจะทอผ้าใยหลักกะต้าหรือหลักกะตา หลักกะตาภาษาระยองเป็นภาษาถิ่นแปลว่าสับปะรดหรือสัมมรด ก็ดังนั้นเราก็เลยใช้ใบสับปะรดหรือเส้นใยสับปะรดเอามาถักทอเป็นผืนผ้าที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนค่ะแต่ว่าวิธีกระบวนการของการทอของเราจะแตกต่างจากที่อื่นไม่เหมือนใครตรงที่ว่าเราใช้กระบวนการมือหมดเลยแล้วเราก็เอามาผสมกับฝ้ายเส้นใยสับปะรดมีคุณสมบัติก็คือมีความเหนียวแตกต่างจากเส้นฝ้ายแต่เมื่อสองเส้นนี้มารวมกันมันเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์คือความเหนียวและทนอีกเท่าตัวของฝ้ายในเรื่องการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นพวงกุญแจเป็นหมวกอันนี้เราไม่มีความถนัดดังนั้นเราต้องเชื่อมโยงใช้ภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มมาบชลูดหรือแตนบาติกผลิตไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นพวงกุญแจหรือเอาไปมัดย้อมอันนี้คือการเชื่อมโยงโดยทาง SCGC เองก็เขาเรียกว่าจับมือกลุ่มวิสาหกิจเชื่อมโยงให้กับทุกกลุ่มเพื่อที่จะมีส่วนร่วมกันในการพัฒนาต่อยอด
การที่เราทำผ้ามัดย้อมเนี่ยนะคะ เราได้อาศัยความรู้เดิมจากการทำผ้าบาติกมาต่อยอดที่จะทำผ้ามัดย้อมได้ง่ายขึ้น และการทำผ้ามัดย้อมตัวเนี้ยก็สามารถต่อส่งให้กับคนที่อยู่ในชุมชน แล้วเราสามารถสร้างอาชีพให้กับคนใกล้เคียงเราได้ วิสาหกิจชุมชนแตนบาติกนะคะของเรามีการทำผ้านะคะผลิตผ้า แต่เรายังไม่ได้ที่จะแปรรูป แต่เราก็มีเครือข่ายที่เราจะส่งต่อไปแปรรูป อย่างเช่น วิสาหกิจชุมชนมาบชลูดพี่โตเนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เย็บกระเป๋าให้เรานะคะ แล้วก็แปรรูปอะไรให้เราต่างๆ อีกมากมาย สิ่งที่ส่งไปเนี่ยก็คือให้พี่โตทำเป็นกระเป๋าเป้ ซึ่งตัวนี้ได้รับความนิยมมาก
กลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ มีความสู้มีความพยายามมากเลย ไม่ว่าเราจะได้รับออเดอร์นะคะ รับไอ้สินค้ารูปแบบไหนมากลุ่มชอบนะ น้องๆชอบ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม เพิ่มความรู้นะคะ แต่ละครั้งที่เรารับออเดอร์มามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ว่าเราสามารถทำได้ไหม แต่ทุกคนก็ทำได้ผ่านไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน กลุ่มของเราจะไม่มีวันหยุดพัฒนา เราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถ้าพี่โตทำได้ คนอื่นก็ต้องทำได้นะคะ เพราะพี่โตก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเหมือนกัน ในกลุ่มของเราก็มีแต่ชาวบ้านธรรมดานะคะ สามารถสร้าง ผลิตภัณฑ์ที่มีคนนิยมได้ขนาดนี้ ประสบความสำเร็จได้ในมากขนาดนี้ ทุกรอยเย็บนะคะ มาจากรอยยิ้มจากพวกเรา